ผมก็ดูอาการของพรรคประชาชนก็เริ่มรนกับรายชื่อของคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
มนตรี
เช่นเนี่ยนะครับสสไอขนาดคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งเจอเรื่องที่รามคำแหงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งลูกไปเป็นทั้งรองนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุขสสไอก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเกี่ยวข้องกับตึกประกันสังคมก่อนหน้านี้ก็ได้แสดงท่าทีกรณีของคุณสุชาติชมกลิ่นไปแล้วสสวิโรจน์ก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ ยุติธรรม
เพราะฉะนั้นไอ้ความกดดันทั้งปวงนั้นเนี่ยพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยนะครับถ้า4เดือนนี้อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยทำให้เห็นว่านี่ขนาด4เดือนยังขนาดนี้เขาสร้างความหวังต่อประชาชนได้เขาก็จะโตอย่างรวดเร็วอย่างมีนัยสำคัญไอ้นี่ในกรณี4เดือนนี้สำเร็จแต่ว่าถ้า4เดือนนี้เกิดผิดพลาดหนังคนละม้วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคการเมืองนั้นต่างก็เดิมพันอนาคตกันทั้งสิ้นเมื่อพรรคการเมืองรู้ปลายทางเนี่ยสนามการแข่งขันแน่นอนที่สุดมันไปผูกพันกับการเลือกตั้งและต้องไปอิงเรื่องกระแสความรู้สึกของประชาชนนี่ก็คือความกดดันใหญ่ผมก็เชื่อว่าอย่างไรพรรคเพื่อไทยคะแนนลดลงแต่ว่าเขาเนี่ยถ้าเขาคิดจะเดินต่อเนี่ยเขาต้องสู้ให้ขาดใจวิธีที่จะทำง่ายที่สุดก็ต้องไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูแย่กว่าตนทั้งที่ตนแย่ที่สุดแล้วแต่ว่ามีโอกาสพลิกทางการเมืองเพื่อเปลี่ยนเนี่ยนะครับเปลี่ยนสถานการณ์เพื่อทำลายความเชื่อเดิมก็มันมีเรื่องใหม่ต้องมากลบและผมก็ดูอาการสสพรรคประชาชนเนี่ยเริ่มมีอาการมากหนาวหนาวร้อนร้อนเอาแน่เอานอนไม่ได้อารมณ์ที่มันแปรปรวนแบบนี้แน่นอนที่สุดคุณอนุทินก็ต้องรู้ถึงอารมณ์เหล่านี้นะครับพยายามมาสัมภาษณ์ตัดเกมเพราะว่าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นอาการของพรรคประชาชนก็กดหัวพรรคภูมิใจไทยเลยแต่ว่าคุณอนุทินก็ยังใจเย็นอธิบายว่าเอาตามคำพูดทุกอย่างแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมันก็เกินกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละสถานการณ์เนี่ยมันก็ต้องดูแต่ละกองแต่ละกองนะครับ4เดือนนี้เป็น4เดือนที่สนุกที่สุดผมเชื่อว่าในระยะเวลา4เดือนนี้ถ้าเขาต้องการจะสู้เต็มนั้นเราก็คงจะเห็นการขยับขยายนะครับนี่ไม่นับว่าตัวละครอื่นๆทางการเมืองที่เราไม่เคยเห็นกันมานั้นจะมาปรากฏกันหรือไม่เพราะมันเป็นช่องว่างในสถานการณ์ที่แต่ละพรรคการเมืองล้วนแต่มีปัญหา
อืม ค่ะ